เจ็ดหมื่นสองพัน สามร้อยสิบบาท ดอลลาร์ได้ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด ดอล ทองคำได้หกกิโลสิบห้าบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ กรุณาทราบตามนี้และทุกๆท่านอนุโมทนากันนะ นี่จะเข้าสู่คลังหลวงของเรานั่นแหละไม่ไปไหนอย่างคอยดูไฟนั่นล่ะ คอยดูไฟ มัน เวลามันเผาท่านอาจารย์สุวัจน์มันเผาอย่างนั้นน่ะ เผาเรามันจะเผาแบบไหน มันก็เผาแบบเดียวกันนี้แหละดูเอา เป็นคติเครื่องเตือนใจ ไฟนรก เผาสัตว์โลก ไฟนรกไม่ไม่ใช่เป็นไฟธรรมดานะ เป็นไฟบาปไฟกรรมรุนแรงมากหลายร้อยเท่านั่น เนี่ย แต่ไม่ให้สัตว์ตายนะ ให้ทรมานกรรมของตนอยู่ตลอดไป พอสิ้นกรรม นี่แล้ว จิตนี่ก็ ออกลอยออกมาอีกแล้วสิ้นกรรมประเภทหนักแล้วก็มากรรมประเภทเบาเรื่อยเรื่อยเบาไป เบาไปจนกระทั่งถึงขั้นเปรตขั้นผี เนี่ยตามหลักธรรมพระพุทธเจ้าศาสดาองค์เอกท่านสอนไว้อย่างนี้ อย่าพากันกล้าหาญ ลบศาสดาเอกของเรานะศาสดาเอกนี่เป็นศาสดาโลกวิทู รู้แจ้งโลกโลกนอกโลกในโลกมนุษย์โลกสัตว์โลก เปรตโลกผีโลกเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมถึงนิพพาน ไม่มีใครรู้เกินศาสดาไปได้ที่มาประกาศธรรมสอนโลกก็ด้วยความรู้แจ้งอย่างนี้เอง ไม่ใช่เอาความมืดบอดมาสอนโลกนะ เราอย่าใครอย่าไปกล้าไปหาญนะ กล้ากล้าหาญ ต่อความจริงที่ทรงแสดงไว้แล้วนั้นก็เรียกว่ากล้าหาญเผาตัวให้ชิบหายไหวพวงนั่นแหละ แต่กล้าหาญต่อความดีก็สมใจทุกอย่างนะ นี่ให้เป็นดูก็เป็นคติตัวอย่างเอาเนี่ย ไฟนี่มันจะส่งเปลวถึงขนาดไหนมันก็ไม่ได้เหมือนไฟนรกนะ ผิดกันร้อยเท่าพันทวีทีเดียว ท่านจึงได้สอนให้ระมัดระวังให้มากเวลายัง ไม่ ถึงอันนั้นก็ให้หลีกเสียตั้งแต่บัดนี้ ถ้าเรายังกล้าอยู่ก็เผาจริงๆนั่นแหละ นี่ท่านนะ ท่านสุวัจน์นี่ เป็นพระสุปฏิอุชุญายาสามิกิปฏิปันโนโดยแท้แล้วนี่ นี่อัฐิของท่าน เวลาเผาแล้วเนี่ย ก็ จะไม่เป็นอื่นแหละจะกลายเป็นพระธาตุแน่นอนเป็นเครื่องหมายตีกราแห่งความสิ้นกิเลส เป็นพระอรหันต์ในสมัยปัจจุบัน สมัยพุทธกาลคือพระเจ้าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ท่านเรียกว่าสำเร็จอรหันต์ นะสมัยทุกวันนี้ว่าสำเร็จอรหันต์อย่างนี้กิเลสมันลุมเอานะ เออมันจะไม่ให้พูดได้เลยขึ้นชื่อว่าของดีความดีแล้วจะไม่ให้พูดได้ ให้พูดตามแบบของมันเท่านั้น ตื่นตามา แล้วพอล้างหน้าหรือยังไม่ล้างมันลากคอลงไปแล้วไปหานรกอเวจีไปตามความชั่วช้าละมกนี่คือทางของมัน ทางกิเลสนะ ถ้าเราไปหาของดีอย่างนี้ มัน ขัดมันขวางแล้วได้ของดีมามาบอกว่าได้ของดีอันนั้นอันนี้อย่างนี้ไม่ได้กิเลสเหยียบเลยทันที ถ้าถ้าว่า ไปเที่ยววันนี้ พูดสาวพูดไพเราะเพราะเพียงอยากได้สาวคนนี้มาเป็นเมียแทนแม่อีหนูสักหน่อยเนี่ยอย่างนี้กิเลสชอบใจมากนะ แต่แม่อีหนูจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่รู้ให้ไปถามดูใครมีแม่อีหนูนะ อย่าหาดื้อไม่เขาท่านะถ้าไม่อยากจม ไฟนรก ตอนนี้ขุมนี้ล่ะที่ขุมหนักมากที่สุดเพราะกระเทือนหัวใจกันอย่างแรง สามีภรรยารักกันขนาดไหน แล้วแหวกแนวไป มีเอาคนอื่นมาเป็นผัวเอาคนอื่นมาเป็นเมีย นี่ กระอักเลือดออกมานุ่นจะว่าอะไรความเจ็บปวดแสบร้อนของอีกฝ่ายหนึ่งเช่นภรรยาเป็น ก็ดีสามีเป็นก็ดีมันก็หัวอกอันเดียวกันทุกแบบเดียวกัน แต่เพราะฉะนั้นเวลาได้รับบาปกรรมนี้จึงรับหนักมากทีเดียวตามท่านสอนไว้ในคัมภีร์ ใครจะไปอาจไปหารนะ มีลูกมีเมียก็พอใจแล้วนะ ตัดสินใจด้วยความ ความ เห็นชอบด้วยกันทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายตกลงปลงใจเรียบร้อยแล้วว่าสละชีวิตเลือดเนื้อเป็นอวัยวะเดียวกันอย่าแบ่งสรรปันส่วนอย่าแหวกแนว ถ้าไม่อยากจมนะ ให้รักษาน้ำใจกัน การรักษาน้ำใจกันคือความซื่อสัตย์สุจริต ความจงรักภักดีเป็นอันหนึ่งประหนึ่งว่าอวัยวะเดียวกัน นี่แหละ สามีภรรยาคู่นั้นจะเป็นสุขเอาเงินหมื่นเงินแสนของคนมีผัวมากเมียมากมาอวดนี้เอาไฟนรกนั่นแหละมาอวดจะเป็นอะไรไป คนนี้มีเงินกี่บาท กี่สตางค์ก็ตามหามาไม่ได้มากน้อยนี่ มาเป็นอวัยวะเดียวกันหมดมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน ไอ้เงินมาได้มาเป็นแสนแสนล้านล้านได้มาแบ่งให้หนูคนนั้นแบ่งให้ไอ้หนูคนนี้ แบ่งพอจะได้แบ่งแล้วยังมาแล้วไฟมันกระจายกลับมาเผาตัวเองอีกละ เนี่ยเผาครอบครัวเย่าเรือน แล้วเงินเหล่านั้นเลยกลายเป็นไฟหาความสุขไม่ได้นี่จึงว่าเศรษฐีที่มีใจ จิตใจ หลายแง่หลายงอนเลยสู้ คนทุกข์คนจนที่เขามีความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างผัวเมียต่อ กันไม่ได้นะ ให้พากันจำให้ดีนะอืม นี่มันดีนะนี่หลวงตาบวชเสียตั้งแต่หนุ่มนะเนี่ย ถ้าหากว่าหลวงตาไม่บวชแต่หนุ่มนี้ ผู้หญิงมันจะตายกี่คนก็ไม่รู้ก็มัน มาหลักมาลักมาลอบหลวงตานะมันไปหาไอ้หนูใหม่นะสิไอ้หนูก็จะตาย แม่ไอ้หนูนี่ก็จะตายไม่มีเหลือหลวงตาเอาคอขาดเลยเชียว มีไปยังไงพี่น้องหลายเทียบ เรื่องหัวใจตัวเองเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วไม่เลยนะหลวงตาไม่เหมือนใครขาดสะบั้นไปเลยทีเดียว ทำไมจึงขาดสะบั้นเพราะเจ็บใจสุดแสนสาหัส นี่ใจของใครๆก็เหมือนกันใจท่านทั้งหลายไม่ว่าใจหญิงใจชายใจผัวใจเมียมันแบบเดียวกัน เจ็บแค้นขนาดไหนเพราะงั้นอย่าทำลายหัวใจกัน อืม เสียหายมากตกนรกก็เป็นนรกหลุมที่แสนสาหัสอยู่ด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะเพราะ ที่หัวอกอันนี้ทุกแสนสาหัสเลยบางคนเป็นบ้าไปเลยก็มี พอได้ยินว่าผัวไปมีเมียใหม่แล้วโอ้ยเป็นบ้าไปเลยก็มีเจ็บขนาดไหนแสบขนาดไหนคนเราถึงขั้นเป็นบ้า มันไม่ควรเป็นมันจะเป็นหรือเป็นบ้านั่นให้ดูเอาเป็นอย่างนั้นหัวใจเราเป็นยังไงมันก็แบบเดียวกันนั่นแหละเพราะงั้นจงให้เห็นอกเห็นใจกัน ครองกันไปด้วยความผาสุกร่มเย็นมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันอย่าไปคิดมีแง่มีงอนอยากหาความสุขพิเศษพิเศษพิเศษของความสุขประเภทนี้คือนรกนั่นแหละ ไม่ใช่ พิเศษอื่นใดแล้วให้ท่านจำบางอันไหนจำเอาไว้เสีย อืมอย่าพากันดื้อกันด้านมัน สังหารเราเองนะ นี่แหละนี่หลวงตาพูดให้ฟังพอเป็นคติตัวอย่างนี่หลวงตาไม่เคยมีลูกมีเมีย อายุยี่สิบปีกับเก้าเดือน ก็บวช เกิดวันที่สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหกนะ แล้วเวลามาบวชบวชวันที่สิบ สิบสองเหมือนกัน พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คำนวณปีเดือนที่เกิดที่บวชนั้นได้ ได้ยี่สิบปีกับเก้าเดือนคือเดือนหกบวชพอถึงเดือนเก้าซึ่งเป็นเดือนสิงหาก็เรียกว่าสามเดือน นี่หักออกสามเดือนเสีย ก็ยังเหลืออยู่หนึ่งปีกับเก้าเดือนแล้วเราก็บวช จึงไม่ได้มีลูกมีเมีย ถ้าบวชแล้วแต่ว่าเมียมันไปทำอย่างว่าเนี่ยยังไงมันก็คอขาดเลยอืม เป็นอย่างนั้นนะ ให้ท่านทั้งหลายให้คิด เป็นยังไงถึงคอขาดคนเราไม่เจ็บแสบขนาดฟันคอกันได้มันจะฟันหรือให้คิดอย่างนี้สิผัวเมียหัวใจเดียวกันเหมือนกัน ผู้หญิงก็มีหัวใจผู้ชายก็มีหัวใจให้คิดถึงหัวใจกัน อย่าคิดถึงแต่เรื่องความคึกความคะนองที่มันจะเอาไฟมา นรกทั้งเป็นมาเผากัน อยู่ด้วยกันมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันกับคนอื่นเขา ผู้หญิงมีกี่คนร้อยคนพันคนเอามาทั่วประเทศไทยเนี่ย เอาผู้หญิงอันนั้นมาอวดเมียเขาลองดูสินะเอาเอามาอวดเมียเรา เรามีเมียคนหนึ่ง เอาเมียเรานี้ขาดอะไรบ้างเอาท่านทั้งหลายฟังให้ดีนะ เมียเราขาดอะไร มีครบครันเหมือนหญิงทั่วไป ในโลกอันนี้นะ เรามีเท่าไหร่ก็มีถึงไหนถึงกันเอาที่นี่ผู้ชายก็เหมือนกันอีก มันมีกี่คนผู้ชายนี่ ทั่วโลกดินแดนนี้มันก็มีเท่ากันทุกสิ่งทุกอย่าง เครื่องของผัวของเมียมันมีเท่ากัน ไม่ใช่ว่าผู้หญิงคนนี้มันมีร้อยมันมีพันอัน เมียของเราเนี่ยมีอันเดียวไม่ไหวนี่ เราไม่สนุกสนานนะถ้าเมียเรามี ยี่สิบอันเหมือนผู้หญิงคนนั้น เราก็จะเอาไว้แต่นี่เมียเรามีอันเดียวเขามีตั้งยี่สิบอย่างนี้เอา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 มาแข่งเมียเราอย่างนี้เราให้แข่งถ้ามันมียี่สิบจริงๆนะถ้ามันมีอันเดียวอย่าเอามาแข่งเป็นอันขาดคอขาดเลยเจ้านั่น เราต้องคิดอย่างนี้สิจิตใจเวลามันดื้อมันดื้อจริงๆนะมันไม่มองดูหน้าเมียหน้าผัวเจ้าของนะนอนแอบข้างกันอยู่มันก็ไม่มองนะ จิตใจของเราที่มันสกปรกรกรุงรังที่มันเป็นฟืนเป็นไฟ มันโหดมันร้ายในนี่แหละเรียกว่ากิเลสตัวโหดร้ายที่สุดคือตัวนี้ ให้ท่านทั้งหลายเอามาเทียบกันนะ ก่อนที่จะไปมีความสนใจกับหญิงใดชายใดนอกจากผัวและเมียตนแล้วให้เอามาเทียบกันทันที ถ้ามันเหมือนกันเท่ากันแล้วอย่ายุ่งว่างั้นเลย ยุ่งหาอะไร มันเสือกหาอะไรให้ว่างั้นตบหน้าผากเจ้าของมันสิ อย่าไปตบหน้าผากเมียนะ ไปรักอีหนูแล้วมาตบหน้าผากเมียเราจะ เรียกหมาอยู่ในบ้านทั้งหมดทำมันงับคอมันตายเลยไอ้นั่นไม่ให้มันเหลือล่ะหมาอยู่ในบ้านมีกี่ตัวกูนี่ไม่กูไม่กัดมันล่ะกูเสียฟันกูมันมันไม่สมฟันกูว่าไอ้นี่ให้เอาฟันมึงล่ะเคี้ยวเอาเคี้ยวลงไปกลืนลงไปเลยแล้วมึงล่ะว่าไอ้นี่มันสันดานหมานี่ มันสมกันกับมึงตอนนั้นล่ะนั่นจะปล่อยให้หมางับมันหลงทิศไปเลย เข้าใจไหมล่ะ ให้พากันพิจารณาให้ดีวันนี้หลวงตาสอนเต็มอรรถเต็มธรรม ท่านทั้งหลายอย่ามาคิดว่าหยาบว่าโลนนะเรื่องหยาบโลนนั้นเป็นอยู่กับท่านทั้งหลายเองทุกคนทุกคนนั่นแหละ แต่เมื่อไม่แสดงออกก็เหมือนไม่มีอะไรมันหักมีอยู่ในหัวใจทุกคน เพราะงั้นใช้บังคับหัวใจนี้ตัวมันหยาบโลน ออกนี่การสอนสอนคือเอาน้ำที่สะอาดธรรมะที่สอนอย่างนี้คือน้ำที่สะอาดไปชำระล้างตัวมันหยาบโลนที่มีอยู่หัวใจของเราทั้งหลายนั่นแหละ ให้มันสะอาดสะอ้านลงไปแล้วมันจะไม่คึกไม่ขนองไม่ดีดไม่ดิ้นเราผาสุก เราจะผาสุกเย็นใจทั้งผัวทั้งทั้งเมียแม่ลูกพ่อลูกอยู่ด้วยกันเป็นผาสุกนะ พากันจำเอา ถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วแหลกนะมนุษย์เราเนี่ย ท่านทั้งหลายยังเห็นว่าศีลธรรมเป็นของเล็กน้อยอยู่เหลือถ้าว่าศีลธรรมเป็นของเล็กน้อยแล้วก็เอาเอาลองดูที่ให้เกิดเห็นเห็นเหตุเดี๋ยวนี้แหละนะ ศีลธรรมเป็นของเล็กน้อยความคือความขนองกิเลสตัณหาเป็นของดิบของดีกว่าแล้วเอาแย่งผัวแย่งเมียกันอยู่ในนี่นะเอาเอาลองดูที่เนี่ยแตกเลยเนี่ยเผาศพนี่ไม่ได้ดูศพนะจะดูศพพวกนี้มันฆ่ากันฟันกันเนี่ยเต็มแหลกไปหมดนี่เห็นไหมกิเลสตัวนี้มันเก่งขนาดไหน น้ำดับไฟคือทำตีมันลงไปอย่าให้มันเผยตัวขึ้นมาได้ ทั้ง ทั่วแผ่นดินให้มีธรรมข้อนี้บังคับเอาไว้ให้อยู่ในความพอดีอปิชตา มีผัวเดียวเมียเดียวเท่านี้ไม่ต้องหามามากซึ่งจะเผากันทั้งเป็นนั่น นี่แหละศีลธรรมข้อนี้เป็นเครื่องปราบปรามได้ ครอบครัวเรือนจะอยู่เป็นสุขถ้าศีลเหยียบศีลข้อนี้ข้ามศีลข้อนี้ไปเมื่อไรเป็นไฟเมื่อนั้นแหละเนี่ยเอามาแข่งกันอย่างนี้ก็เห็นเนี่ยอยู่นี่จะแหลกไปหมดแล้วนะพากันจำเอา อืม เอาละพูดเพียงเท่านี้ซะก่อนอ่า ดูเปลวไฟ เปลวไฟในเมนกับเปลวไฟในนรกมันต่างกันนะ อ่า มันของเล่นเมื่อไรนั่นนะ ที่เมนนี่เป็นเมนถาวรหรือ
ไม่ใช่ครับผมเป็นโฟมกับไอ้
ฮะ
ไอ้อะไรเป็นโฟมเป็นโฟมกับไอ้นั่นครับผมไอ้พลาสปูนพลาสเตอร์ใส่สีกับทรายครับผมหล่อแล้วมาปิดแปะเขาเหมือนเป็นโฟม
เหรอ
ส่วนเป็นงูนั่นเขาหล่อเรซินใส่ครับผม
นั่นเจ้ คุณก็มาไฟเดียว
ที่ที่เตรียมไว้ให้
ที่นี่ก็เจตนาแล้วบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายนะนี่นะ เราก็ไม่รู้
ครับเป็นไอ้นั่นไอ้แบบคล้ายๆกับปราสาท
ของของหลวงตาก็มีแล้วนะเมนอยู่ที่หน้าวัดหลวงตานั่นเมนทำไว้สำหรับเผาหลวงตานั่นแหละ ทำไว้โก้มากนะ ใครไม่มีวาสนาไม่เห็นนะเมนนี่
ก็นี่ก็แนวลอกแบบมาจากวัดต่างๆนะผม
ไหน
ก็ก็เตาเผานั่นลอกแบบมาจากวัดตาครับ
เออนั่นแล้ว
ติดต่อท่านลานะพวกช่างน้อยมาทำ
อย่างนี้ก็ไม่ให้ทำเนี่ยเวลาหลวงตาเผาหลวงตาแล้ว เนี่ยที่ที่ก่อขึ้นไปสูงๆเนี่ยมีเฉพาะเท่านั้นแหละที่มองเห็นนั่นแหละเข้าเผาเลย อืม ไฟจ่อเข้าไปตรงนั้นเลยอืมไม่หาอะไรมาประดับประดาตกแต่งนะ นี่ธรรมชาติพอเหมาะพอดีแล้วเราทำไว้เรียบร้อยหมด นี่เวลาตายแล้วนะ เรายังเขียนพินัยกรรมไว้เรียบร้อยเวลานี้นะ เวลามีชีวิตอยู่นี้เราก็ช่วยโลกเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มกำลังความสามารถ นี่เวลาหลวงตาตายแล้วนี่ก็ บรรดาพี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่มาบริจาคทานเผาศพหลวงตาบัว หลวงตาบัวได้เขียนพินัยกรรมไว้เรียบร้อยแล้วว่าสมบัติทั้งหมดนี้ตั้งกรรมการขึ้นเก็บรักษาอย่างเข้มงวดกวดขันไม่รั่วไหลแตกซึมไปไหน แล้วก็ยกเงินก้อนนี้ไปซื้อทองคำ เข้าสู่คลังหลวงในวาระสุดท้ายของหลวงตาที่ตายแล้ว ส่วนศพของเรานั้นเราจะเผาด้วยไฟ เงินนี้เป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองเราจะนำไปเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง ไฟเป็นประโยชน์แก่การเผาเราเราจะนำไฟมาเผาเท่านั้นแหละ นี่วาระสุดท้ายพี่น้องหลายทราบเอาตามนี้นะ เราตายแล้วพินัยกรรมจะออก เขาอ่านประกาศคือว่าเป็นเหมือนเป็นเรื่องของเราอ่านออกเลยทีเดียวปฏิบัติตามนั้น อันนี้สมัยปัจจุบันนี้นะ พระที่ท่าน นิพพานนี้ท่านล่วงไปแล้วนั่นอัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุ จำนวนมากทีเดียวเดี๋ยวมันจะสิบกว่าองค์นะสมัยปัจจุบันนี้ ซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นทั้งนั้นแหละ ได้ศึกษาอบรมกับหลวงปู่มั่นแล้วออกปฏิบัติจนกระทั่งชำระกิเลสสิ้นซากไปจากใจ ตายแล้วอัฐิกลายเป็นพระธาตุขึ้นมาให้โลกทั้งหลายได้เห็นในสมัยปัจจุบัน อืม นี่ละที่ว่ากิเลสมันขวางเหลือเกินนะ กับธรรมนะ มันเคยเป็นข้าศึกกับธรรมมัน ตั้งกับตั้งกันแล้วแหละ เรื่องกับธรรมแล้วกิเลสนี่เข้ากันไม่ได้เลย นี่ผู้สอดแสวงหาธรรม ได้ผลได้ประโยชน์มากน้อยเพียงไรมาพูดเรื่องธรรมสู่การฟังอย่างนี้ กิเลสมันหาว่าโอ้ว่าอวด ว่า ปั้นหรือว่าอุตริ หาเรื่องมาอวดโลกเขานี่กิเลส มันต้องมาตีตอนนี้เลย กิเลสมันเป็นกิเลสมาตั้งกับตั้งกันทำความเดือด ร้อนแก่โลกนั้นมากขนาดไหนไม่ให้พูดถึงมันเลยนะ แต่ผู้ทำความดีได้ของดีออกมานี้กิเลสมาโจมตีเป็นอย่างนั้นนะ อ่า องค์นี้ได้สำเร็จโสดาองค์นั้นสำเร็จสกิทาคาอย่างนี้ไม่ได้ สำเร็จอรหันนาคายิ่งว่าสำเร็จอรหันต์โดยแล้วกิเลสนี่หน้าเบ้ไปเลยแหละอืม อยากถมน้ำลายใส่คนที่พูดด้วยอีกหน่อยกิเลส มันขวางขนาดนั้นนะ ก็หาของดีมันก็ได้ของดีสิของดีมีอยู่นะ ของชั่วมีอยู่หาความชั่วมันก็ได้ชั่ว หาความดีก็ได้ดีทำไมกิเลส จึงไม่ยอมให้พูดถึงเรื่องได้ความดีความดีมา ให้พูดแต่เรื่องของมันเท่านั้นอย่างที่พูดตะกี้นี่ให้ได้ผัวยี่สิบสามสิบผัว ยี่สิบเมียกิเลสพอใจ แต่เวลาเอาไฟมาเผากันนั้นกิเลสไม่ยอมรับกิเลสไม่ไม่เห็นไม่เล่นด้วย แน่ ไพร่ไปหามาอีกนั่นอย่างนั้นนะกิเลส มันเห็น มันว่ามันชั่วเมื่อไหร่ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนี่ ที่อัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุพระธาตุนี่ มีจำนวนมากตั้งสิบกว่าองค์ไม่ใช่น้อยๆนะปัจจุบันนี่เป็นยังไงทำผู้หาของดีเห็นอย่างนั้นจะว่าไง ผู้หาของชั่วมันก็เห็น ถ้าอยากดูชัดๆก็เข้าไปดูในเรือนจำมันไป นั่นน่ะคนชั่วมีไหมในเรือนจำ นั่นเป็นยังไงบ้างนี่ คนดีไม่ได้ไปติดคุกติดตารางทำไมไม่ให้พูดเรื่องความดี นี่ที่มันน่าคิดนะกิเลสไม่ยอมให้พูดเรื่องดี ต้องให้พูดยอมันทั้งนั้นน่ะ นี่ละการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติใครปฏิบัติก็ทำพระพุทธเจ้าเป็นตลาดแห่งมรรคผลนิพพานอยู่แล้วนี่ ใครปฏิบัติควรจะได้ขั้นใดภูมิใดกับกำลังความสามารถของตนก็ต้องได้ตามที่สอนไว้แล้ว ไม่งั้นจะเรียกว่าสวากขาตธรรมหรือตรัสไว้ชอบแล้วนั่น ตรัสไว้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วผู้ปฏิบัติตามนั้นก็ต้องรู้ต้องเห็นไปตามนั้น จึงเรียกว่าสวากขาตธรรมหรือสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วสมบูรณ์แบบแล้วนั่น มีน้อยเมื่อไหร่สมัยปัจจุบันเนี่ย แต่ท่านไม่ค่อยพูดแล้ว พูดแล้วกิเลสโจมตีท่านรำคาญหูท่านไม่มาพูด ท่านชมความเลิศเลออัศจรรย์ในหัวใจของท่านวันหนึ่งวันหนึ่งท่านพอใจ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตาม ท่านครองธรรมอัศจรรย์ในใจท่านแล้วท่านอยู่สบาย ท่านไม่ดิ้นรนกระวนกระวายนะ